นี่วันนี้ อยู่กับแมวดำ นะครับ มันชอบกัดนะครับตัวนี้มันชอบกัด เดี๋ยวขอปรับแสงแป๊บนึง นี่เอาแล้วครับเอาแล้วครับนี่ นี่นี่ตะปบแล้วครับตะปบแล้วนี่ ดูนะครับดูนะครับ หลายๆท่านไม่เคยเห็นเล็บแมวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับแต่ตอนนี้มันกัดอยู่นะครับนี่นี่ นี่ นี่นี่ เอาเข้าไปเอาเข้าไปแมวมันเคี้ยวนะครับแมวมันมันเคี้ยวเราเนาะโอ้ยอ้ายมันกัดเข้าไปเต็มแขนครับ นี่ กัดแล้วก็เลียนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่ากัดเจ็บอะไรมากมาย นะครับ คือตอนนี้ถ้าเราขยับนะครับนี่ถ้าเราขยับโดนทันทีนะครับ นี่นี่ นี่โดนทันทีนะครับคือสะกิดไม่ได้เลยนะครับนี่เขาอะนี่เขาจะเป็นแบบนี้นะครับไอ้เจ้าแมวดำ นี่ เริ่มแขนเริ่มเป็นรอยแล้วนะครับ แต่ถ้าเจอแมวในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เรานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวเราจับมาใหม่ นี่ถ้าเจอแมวในลักษณะ แบบนี้นะครับให้เราจับเขาหงายท้องนะครับดูนะครับ นี่จับเขาหงายท้อง นะครับแล้วเราก็ เล่นกับเขานะครับนี่แต่มือหนึ่งเกาที่หูไว้ด้วยนะครับนี่ครับ เขาจะผ่อนหนักเป็นเบานะครับเขาจะผ่อนหนักเป็นเบา นะครับนี่เกาแบบนี้นะครับเห็นไหมครับที่หูนะครับนี่ เขาจะไม่ลงเขี้ยวนะครับนี่ถือว่าเขารับรู้ได้ว่าเราเล่นกับเขานะครับนี่ นะครับ อ่าเห็นไหมครับเขาจะใช้ขาหลังยันนะครับใช้ขาหลังถีบ นี่ถีบอีกแล้วครับถีบอีกแล้วครับนี่ถีบถีบไม่รู้จะถีบเพื่ออะไรครับเจ็บจะตายนะครับจังหวะที่เขาถีบเนี่ย คือเขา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 ถีบเรานะครับแต่ว่านิ้วเราที่ไปอยู่ในปากเนี่ยมันเกี่ยวกับฟันนะครับ นี่ ดูนะครับไอ้ดำหนามลา เนี่ยเวลาสงบสสยบเขานะครับนี่ เกาไปแบบนี้เลยครับให้เขาถีบถีบไปนะครับเขาจะผ่อนหนักเป็นเบา กัดอีกแล้วครับกัดอีกแล้วกัดแล้วถีบกัดแล้วถีบ นี่ ไม่รู้จะถีบเพื่ออะไรนะครับ โอ้ชีวิตอยู่กับแมวดำ นะครับ นั่นนั่น นั่น เนี่ยบางบางทีก็มันมันเคี้ยวนะครับนี่ นี่ นี่ ดูสิครับดูสิครับมือแหกหมดนะครับ คือถ้าเขาล็อกเขาแล้วนะครับโอ้โหอย่าอย่าไปฝืนนะครับถ้าเจอแมวแมวล็อกเข้าไปแล้วนะครับอย่าไปดึงนะครับ เห็นเลือดเลยนะครับตกแล้วตกแล้ว นี่ นะครับ เขาก็จะอยู่แบบนี้กับเราตลอดนะครับนี่ นี่ความน่ารักของเจ้าแมวนะครับแมวดำ แมวดำตาเหลืองนะครับนี่เกานะครับเกา ดูนะครับความสบายใจเป็นทาสแมวก็แบบนี้เลยครับนี่ โอ้ยชีวิตนะครับ เห็นไหมครับนิ่งกิ๊กเลยครับนี่ แล้วก็กัดต่อนะครับกัดต่อ โอ้ นี่กัดแล้วถีบกัดแล้วถีบนี่ดู ดูนะครับดูดูขาด้านหลังนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่เล็บเขานี่ โอ้โหคมไปทุกส่วนเลยนะครับ มือ เริ่มเป็นรอยนะครับตอนนี้เริ่มเอาจริงแล้วครับโอ้ยเริ่มเริ่มเอาจริงนะครับ นี่ เอาตกไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ